โอเค
อ่าแล้วแฟนอ่ะ
เข้าห้องน้ำ
อ๋อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ แน่นอนแล้วจำไม่ได้
เพื่อนไม่ได้
เออ
บอก
เราจำได้อยู่นก
จำได้จำได้
อ่าเดี๋ยวนี้
จำได้อยู่
เออจำได้อยู่ แข็งแรงมากเนี่ยยัง
ก็เช่นกันเช่นกันดี
ไม่ธรรมดา
อ่าอ่า
คือศิลปะแบบล้านช้าง ซึ่งพระธาตุเชิงชุมถือเป็นสัญลักษณ์แห่งพระพุทธศาสนาเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาของชาวเมืองสกลนคร แล้วคู่กันกับพระธาตุเชิงชุมจะมีพระวิหารซึ่งภายในวิหารมีพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองสกลนครคือองค์หลวงพ่อพระองค์แสน หลวงพ่อพระองค์แสนภายในพระวิหารมีอยู่สองพระองค์ องค์ที่หนึ่งอยู่ด้านหน้านั่นคือองค์ดั้งเดิมและองค์ที่สองอยู่ด้านหลังนั่นคือองค์ที่สร้างขึ้นใหม่ ถ้าเราเข้าไปด้านหลังของหลวงพ่อองค์แสนเราจะเห็นวิหารศิลาแลงศิลปะขอมที่ครอบรอยพระพุทธบาททั้งสี่เอาไว้ซึ่งยังปรากฏจารึกอักษรขอมอยู่ให้เราได้เห็นถึงร่องรอยประวัติศาสตร์ด้วย จึงเป็นอันว่าพระพุทธบาทสี่รอยนี้เป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดสกลนครซึ่งพระพุทธบาทสี่รอยของพระพุทธเจ้าในแผ่นดินไทยมีปรากฏอยู่เพียงแค่สองแห่งเท่านั้นหนึ่งคือพระธาตุเชิงชุมและอีกหนึ่งที่คือพระพุทธบาทสี่รอยอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง
ทำกันได้สองอย่างสองวิธีการสำหรับผู้ที่อยากจะได้วัตถุมงคลกลับไปนะครับ ได้ไปอุบัติเหตุที่ใครจะได้ความโดย
พระรุ่นนี้หลวงปู่ศิลามา
ความสุข ความเกษมสำราญหลักที่ท่านปรารถนา
ร่วมพิธี พุทธาภิเษกด้วยตนเอง
จงทุก
มีศรัทธาพระอรหันต์มากมายหลายองค์ ถิ่นแดนหนองหานพระธาตุเชิงชุมข้าขอกราบลง พระบาททอง ท่านได้ทรง พระกกุสันโธพระโกนา
คุณแอลพาพวกเรามาร้านกาแฟเรนที อยู่บนถนนสุขเกษมตรงข้าม ร้านข้าวต้มปลาหนึ่งหกสี่ ข้างๆร้านเตาถ่านโคขุน ที่คุณแชมป์ลูกชายคนโตแนะนำ
บ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่
เอาอะไร
เอา
ว่าตอนนี้น้องมีผู้
เด็ด
เรานั่งเย็นๆสักหน่อยนะ
บ่าวยัง
ใช่ใช่ location มันสมควร
น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง
เอาเอาเอาเย็นตามเราอะ
หนาวกายไม่เท่าไรแต่เหงาใจคิดถึงเธอ
โอ้ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเห็นเนี่ย
เธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอ
<laughs>
ฝันละเมอทุกค่ำเช้าว่าเรานั้นได้เจอ
ประติมากรรม นี่เป็นวันที่เท่าไหร่ละที่
อยากให้เธอนั้นขึ้นมา
คุกคีกับเขาอยู่เนี่ย ไอ้ไอ้แท่งเนี่ย
แม้ยาม จะหลับนอนไม่ยามก็
สามสี่วันแล้ว
สี่วันเองเหรออ๋อแต่คนที่จะออกแบบนี่ก็มากมากวันกับเรานะกว่าจะได้เกิดไอเดีย ตรงนี้ขึ้นมา แล้วมันมีเต็นท์อยู่ริมริมบึงนั่นเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็น
ที่พัก
ต้องถาม
อ๋อนี่จะตั้งมา
ถาม
อ๋อ นึกว่าเราขี้เกียจกลับบ้านก็เลย ซื้อเต็นท์มานอนตรงนั้นเลย <laughs> โอ้ไม่เคยเจอเลยเนี่ย แก้วน้ำเท่จัง เฮ้ยย้ายไปเต็นท์นั่นเลยดีกว่า
เอา
วันนี้มาคนเดียวครับ ที่นี่เขาใจปั้มนะให้แก้วนี้กลับเลย
อันนี้อะไรน้ำเปล่าใช่ไหม
เล่น อำเขาอำเขาให้เขาขำหน่อย
แก้วนี้ไม่ใช่ธรรมดา
มีเต็นท์อ๋อ แล้วก็ นี่ มันต้องเปิดไฟเลยนะ นี่เอาครบฮวงจุ้ยเลย
เคยมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอ ยังคิดถึง ฉันหนาวโดยไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแผนของความรัก ตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนไว้คอยกอดเธอในยามจะพักฝันถึงเธอเป็นกิจวัตรบรรยายได้มากกว่าสิบบรรทัดฉันฝันฉันฝันถึงเธอในคืนที่หลับตา ตื่นมาในความเป็นจริงมันไม่มีเธอคอยเคียงข้างอยู่โดดเดี่ยวเดียวได้ในความเป็นจริงที่อ้างว้างคำทุกคำที่สัญญายังจดจำทุกวาจา แม้การเวลา บ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยัง
เดินทางต่อพิพิธภัณฑ์
เพราะเรามุ่งจะไปหาท่านอยู่แล้ว ว่าไหนไหนว่าอีกทีนะว่า มาจากใครมาจากที่ไหนบอกว่ามาจากท่านอาจารย์มั่นที่บ้านนามนจังหวัดสกลนคร เออขอถามหน่อยเนี่ยขึ้นทันทีนะ ได้ทราบว่าหลวงปู่มั่นนี้เด็ดขาดดุด่าว่ากล่าว เก่งใช่ไหมวะใช่เก่งมากว่างั้น ควรไล่หนีท่านไล่หนีเลยว่างั้นนะไม่เพียงแต่ดุด่าว่ากล่าวเฉยๆควรขับท่านขับไปเลย ท่านไม่มี เกรงมีกล้ากับสิ่งใดเดินตามธรรมวินัยล้วนๆว่างั้น ยิ่งถึงใจเราทันที ว่าเออ หลวงปู่มั่นนี้เราปรากฏชื่อลือนาม
แก้วเนี่ยจุดนั่นเลย จุดพีคเลย
หลวงปู่อะไรที่เถียนที่ฐานมีไหม
ปู่เทส
หลวงปู่เทศเทศรังสีเหรอ
อ๋อเออเออเทศรัง รังสี มันจะสวย เพราะว่ามีฟ้ากับต้นไม้
อืม
หันหน้ามาสิ
ลำดับหนึ่งสองเนี่ย top top เลยใช่ไม่ว่าเจ้าถิ่นว่าใครก็บอกแนะนำต้องมาที่นี่ชื่อร้านอะไรพี่เต้ วิลลี่แหนมเนืองครับผม พี่สาวคนสวยครับสวัสดีครับพี่ อ่าพี่เจ้าของร้าน
สวัสดีครับ
พี่อะไรครับพี่อะไรครับ พี่อภิรดีโหชื่อเพราะมากพี่อภิรดีครับถ้าร้านนี้
อ๋อคนนี้เล็กกว่าหลานชายขวบหนึ่งที่บอกว่าแปดขวบใช่ไหม ที่อะไรที่อะไร ที่อะไรที่หนูที่อะไร จริงๆอะไรค่ะ
รู้จักกับโฮจิมินห์หรือว่าลุงโฮ ประธานาธิบดีคนแรกของเวียดนามนะคะที่เป็นผู้ที่ประกาศเอกราชให้กับเวียดนามจากการเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสได้สำเร็จค่ะ
ข้าพเจ้ามีความปรารถนาสูงสุดอยู่ประการหนึ่ง นั่นคือทำอย่างไรให้ประเทศของเราได้รับอิสรภาพ และประชาชนมีเสรีภาพอย่างแท้จริง เพื่อนร่วมชาติทุกคนมีข้าวกิน มีเสื้อผ้าใส่ และมีโอกาสได้ศึกษาร่ำเรียน นี่คือปณิธานของโฮจิมินห์หรือลุงโฮ วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของคนเวียดนามในฐานะนักปฏิวัติผู้ต่อสู้ให้ได้มาซึ่งเอกราช
นี่ไง เออผมว่าเอ้ยสูสีนะ ต้องใช่พาเด็กมา
ที่ยังคงเป็นที่จดจำของอนุชนรุ่นหลัง
ปีนี้ก็หรอเกษียณยัง ปีนี้เกษียณยัง
โฮจิมินห์นั้นมีชื่อเดิมว่าเหงียนซินคุง เกิดเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคม
โอ้เยี่ยมเยี่ยมศูนย์แปดอ๋อศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ที่หมู่บ้านฮอกรู จังหวัดเหงอัน ซึ่งขณะนั้นกำลังตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส
เนี่ย
รุ่นนั้นน่ะ
โอเค
ขยัน
จะอะไร
ในวัยเด็กเขาได้เรียนตัวอักษรจีนและคำสอนขงจื้อต่อมาได้ย้ายตามบิดาที่ต้องไปรับราชการที่เมืองเว้เมืองหลวงในขณะนั้นจึงทำให้มีโอกาสได้เข้าเรียนในโรงเรียนสมัยใหม่แบบตะวันตกท่ามกลางการต่อต้านฝรั่งเศสที่เริ่มขยายตัวไปทั่วเวียดนาม
ผมจำได้นะแต่คุณจำผมไม่ได้เลยคุณชื่อมาจากไหน ดีใจดีใจ
ในปีพุทธศักราช
ผมจำได้
สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ชายหนุ่มในวัย ยี่สิบเอ็ดปีได้ออกเดินทางไปยังฝรั่งเศสด้วยการเป็นเด็กช่วยงานในครัวบนเรือเดินสมุทร
ก็เปลี่ยนไปจ้ะ
Five Stars และได้ศึกษาต่อที่นั่นโดยใช้ชื่อว่าเหงียนอ้ายกวกที่แปลว่าเหงียนผู้รักชาติ ความเชื่อมั่นในอุดมการณ์ที่ต้องการจะปลดปล่อยเวียดนามทำให้เขาตัดสินใจยื่นหนังสือเรียกร้องให้เวียดนามมีสิทธิ์ในการปกครองตนเองต่อวูดโรวิลสันประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ผมยังจำคุณได้เลย อันนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนอาจารย์เพื่อน
สวัสดีครับ
ที่เดินทางมาร่วมประชุมสันติภาพที่พระราชวังแวร์ซายในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแต่สุดท้ายเขาก็ต้องผิดหวัง
อ๋อ นี่เป็น เป็นวิดีโอถ่ายไปสุดลูกหูลุงตาแม่น้ำโขงเลย
อ๋อเป็นวิดีโอ ตรงนี้มัน
เดี๋ยว
วางคู่กับไว้ตรงนี้นี่ครับปากกลางก็ได้ครับ ข้างตู้นะครับวางคู่กันเลย วางคู่แบบสองข้างนะครับ ครับผมแล้วก็นั่ง นั่งถ่ายรูปได้เลย
อ๋อมื้อนี้เจอลูกศิษย์อาจารย์อีกแล้วครับท่าน เต็มที่
กิโล แม่งพูดกันเป็นกิโลเลย
ลูกศิษย์ขอร้อง <laughs>
นี่ที่เขาออก early นะเพราะว่าถ้าเป็นใหญ่เนี่ยถ้าจะเป็นผอเขาอยู่ป่าไม้ไม่อยู่ เขาขอกิโลหนึ่งเข้าใจไหมกิโลหนึ่ง
อ๋อ
ขอ ไม่น่ามึงพูดอย่างนี้เลย
ขออนุญาตนะครับตอนนี้ผมเต็มที่เลย
โอเคโอเคเข้าใจ
ครับครับครับ
โอเคเต็มที่ โอเคขอบคุณมากได้ได้ครับ
ครับผม
มองเห็นทัน
อ่าเพื่อนเพื่อนเห็นผมแล้วเพราะผมลงใน เฟซบุ๊ก อ่ะ
อ๋อ
ผมมีเพื่อนมามา อันนี้เพื่อนเพื่อนอ่ะไปเที่ยว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้แฟน
อ๋อนี่เพื่อนใน
ด็อกเตอร์อภิชาติวงศ์อนันต์
อ๋อพิมพ์ไปใน
ครับ
Google ก็จะเห็นผลงาน
แน่นอนแน่นอน
<laughs> ยินดีได้
อ่าเพื่อนเพื่อน
ได้ได้ได้พบ
บ้านอยู่นี่
ครับ
อ๋ออ๋อ
บ้านอยู่แถวๆบ้าน
อ๋อบ้านอยู่แถวนี้
บ้านบ้านแม่
อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่
ลุงลุงบ้านลุง
อ่าไอ้นั่นอะไรนะอะไร
ชีวาโขง
ชีวา
ชีวาโขง
อ๋อ
ก็ก็มาตรฐาน ค่อนข้างดีเลยนะ
ครับ ชีวาโขงแล้วก็บู
บลูก็ติด
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
ติดกัน
ครับ
บลูเขาก็จะได้เปรียบเรื่องระเบียงนิดนึง
เป็นไง แล้วดีดีขึ้นแล้วออกกำลัง
ครับ
รุ่นเดียวกันเหรอนี่
ไม่ครับผม ผมอีกสี่ ผมอีกสี่ปี
ก็ตกใจ
อ๋อ
ฟังก็ตกใจ
อ๋ออ๋อ
เนี่ย แกก็ตกใจ
รุ่นเดียวกันเราก็
รุ่นน้องเยอะ
โอ้
ตกใจ
อ๋อ
เลย
รุ่นน้องครับรอบหนึ่งครับ
อ๋อ
รอบหนึ่งครับผมไปเป็น
ใกล้เกษียณยังไม่เกษียณ
เอ่อที่หลังครับ
อ๋ออ๋อ
กว่า ทำก็ตก
แต่แต่แกรักษาสุขภาพดี
จะไป กับผม ลุงออกกำลังกายทุกวันไปเดินเอง
อันนี้ก็สนิทกันเลยตั้งแต่มาใหม่ๆเพื่อนก็
อ๋อ
คิดว่าเจอลูกศิษย์อีก
ทำงาน
อืม
เมื่อวานก็เจอลูกศิษย์ค่ะ
อ๋อแล้วครับ
เมื่อวันสามเด้งก็ไปกินฟรีเลย ลูกศิษย์
อ๋อ เหรอครับ
ใช่ไหมเออแป้งไม่รู้จักเลย
อืม
เออ
เออใช่
แต่ก็มาจากสกลไหม
อ้าวก็คนสกลร้านไอ้ไอ้อะไรไอ้สามเด้งในเมืองสกลนะ
อ๋อ สามเด้งสามเด้งครับ
แล้วแป๊กเห็นผมได้ไง ผมนึกแล้วต้องเจอแป๊กแน่บอกแป๊ก
ผม ทุกที่ผมไปทางนู้นนะครับไปทางโรงแรมนู่น
เออเออ เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันไหมตอนเช้านะ
ผม
ไปที่โรงแรม
ขออนุญาตครับผมแม่ผมก็อะไรผมก็เลยมา
แล้วไม่คดีเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยดีครับ
เท่าไหร่แล้วเป็นเก้าสิบกว่าโอ้
เก้าสิบ
คนเดี๋ยวนี้อายุยืนนะ อีกหน่อยจะน่าจะอยู่กันถึงร้อยเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ย
หมอดียาดีครับ
ครับ
ใช่
แล้วแต่มีลูกหลานดูด้วยกำลังใจอันนี้
แล้วอยู่ที่นี่อยู่อยู่สถาบันอะไร ที่นั่น
ผมผมอยู่สกลครับ
อ่าอยู่สกลอยู่ราชภัฏสกล
ทำงานที่สกล
อ๋ออยู่ที่นั่น
อยู่ด้วยกันที่บ้านแกอยู่นี่ไง
อ๋อมามา
ก็ไม่ถ้าไม่มีสอนก็มาดูแลแม่ไปไปมา
ก็มาดูแลแม่เท่าที่เท่าที่เวลาจัดได้
ครับผม
คือราชภัฏแต่ที่นี่เขาไม่มีไงเ
อ๋อ
ครับ
ขามีแต่สกล
ทำ
อ่ามีแต่ม
มีแต่มนครพนม
เขาก็เออเขาก็เลยต้องไป
นครพนมมีแต่มหาลัยนครพนมเลยเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ลุงเดิน
เมื่อถ้าถ้าเกิดกลับมาไอ้ไปสกลแล้วโทรหาน้อยสังสรรค์กันนิดน้อย
อ๋อครับผม
ไม่ได้เจอกันนานนะโอ้ยเป็นเป็นเดือนแล้วนะ
ครับ
อีกกี่โลถึงลาน
ไม่ได้เดือน
ประมาณ
อืมประมาณอีกสามโลครับ
โอ้
เออครึ่งครึ่ง
อันนี้ก็มา
มาครึ่งทาง
งั้นเรางั้นเรากลับก็ดีนะเพราะเดี๋ยวต้องไปกินข้าว
สี่โลแล้ว อ่ามากินข้าว
ไปทางนู้นแล้วขอข้าวเช้าที่ที่
อ่ากินด้วยกันไหมล่ะเดี๋ยว
ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันได้อยู่นะ
จะดู ยากก่อนครับแล้วยังไงก็ผมโทรหาติดต่อลุงอีกทีแล้วกัน
อ่าดูคุณย่าก่อนนะ โอเคได้
ผู้จัดการที่นี่ต้องต้องปรับปรุงหน่อยละเอานางงามมาเสิร์ฟได้ไงเนี่ยหืม ผู้จัดการที่นี่ต้องต้องปรับปรุงหน่อยละเอานางงามมาเสิร์ฟได้ไงเนี่ยหืม อุเทน ผม กับอาจารย์ตุ้ยเกิดวันศุกร์ ก็เดินทางมา มาไหว้ เพื่อความเป็นสิริมงคล
ยกมือภาวนา บูชาก้มกราบไหว้ เพื่อเราทุกคน จะได้ ไหว้องค์มรุกขนคร องค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์จึงตั้งจิตเพื่อมาขอพร เพื่อจะวิงวอนให้เราสำเร็จ สักที สีคูณศูนย์รวมแห่งความศรัทธาตำนาน
มาถึง พระธาตุพนมจังหวัด นครพนม
And in the naked light I saw ten thousand people, maybe more.
ไปบึงกาฬนี่
People talking without speaking.
ส่วนใหญ่ต้องบินมา ครับ
People hearing without listening. People writing songs and voices never shared. And no one dared disturb. And in the naked light I saw ten thousand people, maybe more.
สวัสดีครับ ค่อยพบกันใหม่ โชคดีทุกคน แข็งแรงแข็งแรง